เฮ้ยเฮ้ยเร็วไปเร็วไปเร็ว่ไป
เฮ้ยอย่าเพิ ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เออเออแมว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  หมดเวลาแต่เราจะต่อเวลาครับ
โอเคค่ะ โอเค พีคพีคมีอะไรหรือยังอ่ะโอ้มีแล้ว
อันนี้คือแสงอาทิตย์เหรอ
ใช่ อันนี้ก็ด้วย อันนี้คือด้านข้าง อ่ะวาดคอให้จะได้ ตัวอะไรนี่
ไม่รู้ตัว
ตัวอะไรอ่ะ
เหมือนเหมือนเก่ารักเลยอ่ะ โอ้ยไม่ใช่คือตอนแรกจะวาดให้เหมือนแมวหน่อยแต่มันออกมาเหมือนแบบ เหมือนแบบเหมือนแมวที่กวักเนี่ย โอ้ไม่ใช่ก็แบบ
ไหนแมว
เนี่ยใส่แมวหนวดแมวแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นปะ
โอเค ส่วนนี้ก็คือมันไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วแหละ เอาจริงๆแล้วอ่ะมัน
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับเอ่อ อันนี้พระอาทิตย์อยู่ตรงหัวนะฮะ
อันนี้หันข้างก็คือเรืองแสง
แล้วก็นี่หันข้าง คือ
<laughs> ก็ ก็เป็นสติกเกอร์น้องเหม่งนั่นเองค่ะ
แค่นั้นแหละครับ อันนี้เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนละคูณ เดี๋ยววาดใหม่ดีกว่า
ไม่มันหมดเวลาแล้วพีคมันจบแค่เนี้ยแหละ นางเคยเรียกทีนึงในละครที่แบบนางเผลอเรียกว่าอะไรนะ
ตัวเองกับลูกแมว
เออ อะไรสักอย่างอืม
ก้าวเร็วไปไหนเนี่ย คือมันไม่มีในบทนะฮะแต่อยู่ดีก็เรียกไป
เราพอคัดคือขำมากคือ
พอพอกันแล้วแบบตัวเองกับลูกแมว
เรียกมาได้อะแบบลูกแมว ลูกแมวคือแบบตัวเล็ก
ก็พยายามจะวาดลูกแมวแต่มันออกมาเป็นเหมือนละคูณ
ส่วนอันนี้ก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวเขาแหละที่มันจะชัดเจนที่สุด
แค่
ตอนแรกแม่หนูบอกให้วาดเสาไฟฟ้า ตอนแรกวาดแล้วนะ วาดอยู่มุมหนึ่งแล้วก็
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม แต่ว่าเป็นเป็นอันนี้ดีกว่า
โอ้ย
น่ารักไหมคะ
ครับ น่ารักครับ
ค่ะ
ถามใครครับ อ๋อน่ารัก
น่ารักไหมคะ
ครับก็ นอกฉากเรายังฟินกันขนาดนี้เลยเนาะแล้วในฉากเราจะเป็นยังไงเนาะ
อย่าลืมดูนะคะ ให้รักพิพากษา Dare to Love ค่ะ